ร้อยล้าน Sunshine Day ดูนะครับว่าห่วงมันก็ไม่ใหญ่เลย
Sunshine Day โอ้โห
ต้องพุ่งลอยไปนะแล้วไปโดนลูกให้ลงได้
จะทำได้ไหม
จะได้ไหม
โอ้โหแต่เท่าที่ดูแม่น่าลุ้นกันนะ
น่าลุ้นน่าลุ้นน่าลุ้น
ดูคะแนนกันนะคะในรอบนี้คุณไอซ์ยังมีศูนย์คะแนนค่ะ
ศูนย์คะแน น
และน้องแพรยังมีหนึ่งคะแนนค่ะ ส่วนคุณแจ๊สก็ยังศูนย์คะแนนค่ะ รอบนี้สนับสนุนโดยกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่
ไปดูนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับไปเลย
หรือไม่ได้
สมาธิหายใจลึกๆตอนนี้อุปกรณ์เหลืออยู่สามอย่างยกเว้นไม้คิวนะฮะ
แข่งกันแข่งกัน สามอย่างแต่ยากนะ
ห่วงแล้วก็ลูกขาวแทงและลูกหนึ่งที่จะต้องลงไป
อืม
เชิญเลยครับจะให้ลงหลุมไหนวางแผนเอาเองแล้วใครจะเป็นคนแทงได้เลยครับ
ได้ครับ
คล้ายๆกับลอดห่วงครับแต่ว่า ห่วงจะเล็ก
เอาลูกเอาเอาหลุมไกลเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เอานะครับ ลูกขาวนะท่านผู้ชม กระโดดลอดห่วงนะฮะอย่างกับแมวน้ำแล้วไปพุ่งลูกนั้นนะฮะให้ลงนะครับ เวลาไม่มีเลยนะฮะสมาธิอย่างเดียวพร้อมเมื่อไหร่ก็เริ่มไม่พร้อมรอได้นะครับ ทีเดียวลงโพะเลยนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมเลยนะครับท่านผู้ชมครับเชียร์ครับ สมาธิครับ
เก่งจริงๆ
จับอะไรครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
สุดยอดเลยนะครับทำได้ครับ
โอ้
แม่ อดถามไม่ได้แล้วมันเพราะอะไรถึงสามารถที่จะคำนวณได้มันต้องห่างเท่าไหร่แล้วต้องยกขึ้นมาเท่าไหร่มันเพราะอะไรยังไงฮะ
จริงๆทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้จากการซ้อมครับ
อ๋อ
ก็ตอน
อืม
ฝึกฝน
ตอนเก็บตัวเราก็จะมี pattern การซ้อมคือเราต้องกระโดดให้ลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อเวลาเราแข่งขึ้นมาเนี่ย
คือจะเอาลูกวางไว้เลย
อ่า
โอ้
กระโดดให้โดนลูก
กระโดดให้โดนตาม
โหนี่
ให้โดนลูก
ลูก
เป็นระยะระยะเลย
ให้โดนลูก
ครับ
ต้องละเอียดมากมากมายขนาด
ใช่ครับ
ครับ
นั้นเลยเพราะว่า
ใช่
ต้องซ้อมอ่ะ
ลูกตะกี้นี้ลูกขาวนี่จะกระโดดแค่ไหนเนี่ย
ใช่ อืม
ว่าสูงแค่ไหนมันก็ต้อง
ใช่ ใช่ อยู่ที่น้ำใช่น้ำหนัก
พอดียังไงแล้วก็ต้องไปโดนลูก
ครับมันองศาของคิวของเรา
ที่จะต้องลงด้วย
ถ้ายิ่งถ้าถ้ายิ่งคิวยิ่งเอียงมันจะยิ่งสูง
กับน้ำหนักครับ ยิ่งสูง
ท้ายนะครับทำได้นะครับ มีของดีๆมีคลิปดีๆมีเรื่องดีๆนะฮะมาเผยแพร่กันนะฮะการท้าก็ถือว่าเป็นสนุกสนานไปนะครับแล้วก็เรียบร้อยได้คะแนนไปหมดทุกท่านเลยนะครับชิโรจิราน
กันมา ค่ะ
Sunshine Day ของอาจารย์เขาได้
โอ้
อ่ะ
โอ้
อัง ไปอ่ะ
เออสู้เลยสู้กันสู้กัน
เออเอาเอาเอา
ชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day ช่วงว้าวว้าวว้า
Sunshine Day ว้าวว้าว
วพร้อมแล้ว
ก่อนว้าวดูคะแนนกันอีกทีนะคะคุณไอซ์หนึ่งคะแนนค่ะ และคุณแพรสองคะแนนค่ะ คุณแจ๊สยังมีหนึ่งคะแนนค่ะ ว้าวว้าวว้าวสนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามค่ะ
พร้อมแล้วมา
อ่ะ
ค่ะ
สามท่านมาว้าวกันเลย คุณเท่ง
ครับผม
ได้กลิ่น
ว้าวนะ
ว้าวครับ
อาทิตย์นี้
ได้กลิ่นเลยไหมลูก
ว้าวทุกอาทิตย์ครับผม
ทำอะไรอ่ะ
ควันธูปนี้จะแตกต่างนะครับเพราะนี่เป็นธูปของอาจารย์คงครับผมถ้าเราจะดับเทียนทำทำไงครับเป่า
เป่าเลยฮะสะบัดก็ดับ
อืม
สะบัดก็ดับเป่าก็ดับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องครับอาจารย์คงครับไม่ต้องเป่าไม่ต้องสลัดไม่ต้องเอามือพัดเยอะผม
ทำไงอ่ะ
ใช้ควันนี่แหละครับ
ควันดับเทียน
ควันดับเทียน
ดับยังไงสาวสาวสาวสวยถือหน่อยครับแล้วทำไมจะไปยุ่งยากทำไมไม่เป่ามันไปเลยล่ะครับ
ได้นะเอาถือเลยครับผม เดชะบุญของอาจารย์คง ฤทธิเดชจงมา ควันดับเทียน เกิดเกิดอะไรเนี่ย
วันอาทิตย์ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอา
เอา
คุณคุณหม่ำคุณหม่ำวันวันอะไร
แม่ไม่ได้บอก
โอ้ย
ไม่มีวัน
ถ้าไม่รู้ยิ่งดีนะครับถือเทียนไว้
ยังไง
อาจารย์คง จงเอาควันดับเทียน ดับจากคงดับ
ดับเอาให้รอดนะพี่แท่ง
ควันนกควันน้อยเปล่า
ยังไงเนี่ยไม่จะไปยุ่งยากวุ่นวายกัน
อะไรอ่ะ
เออ
แล้วอะไรตกลงไงเนี่ย
แล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ขอขออะไรที่เก็บควันได้ไหมเอาทุบทั้งหมดเลยใส่ใส่ไปในนั้นเลย
ที่เก็บควันเหรอ
เอาเอาที่เก็บเก็บควันอะ
เอาถ้าคุณเอาควันเยอะผมก็จะเอาเทียนเยอะนะ
อันนี้เนี่ยเนี่ย
ถือไว้ครับถือไว้ครับผม ถือไว้ฮะ อาจารย์คง
ได้ของอาจารย์เขาได้
โอ้
โอ้โห
มาเป็นลูก
อุ้ย
เล็งเองอาจารย์คงเล็งเอาเอง
เลยเงา
มา
อุ้ย
แรงมาก
อ๋อ
แรง
แรงมาก
แรงแรงแรง
มาก
ใกล้อย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะมาอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
โอ้โห อีกนิดนึงเลย
กระเด็นกระเด็น
โอ้โห
อย่าว่าแต่ดับเพลวเทียนแล้วครับผม
นะ ครับผม
แจกถ้วยนะฮะ
เอ้าโอ้โห แล้วอีกทีนี้โอ้โห
สวย
ไกลจริงๆโอ้โห ผมมองอาจารย์คง
เอาเอาอยากดู
อ่าพี่พี่หน่องช่วยถือช่วยถือช่วยถือ
เอ้ยเอ้ย
สอง
เอ้ย
สาม
เอ้ย
ไปอ่า
เอ้ยสู้กันสู้กันสู้กัน
เออเออ
อ่ะถูกแล้ว
เออ
เออ
เอ้ย
เออ เอา
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาลุยเข้าไปข้างหลังข้างหลังข้างหลังอีกเข้าไปเอาเข้าไปเข้าไปซ้ายขวาเอ้ยหยิบตั้งใหม่หยิบตั้งใหม่เอ้ยโอ้ยผมปิวเลยเออเอ้าหยิบตั้งใหม่เอ้ยเอ้ย
อุ้ย อุ้ย เอ้ย
เออเออเอาละ
เอ้ยเอ้ย
เออข้างซ้ายหน่อยข้างซ้ายหน่อยเออขวาหน่อยเออเอา ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เหมือนยิงปืนลมแบบ
ซ้ายหน่อยเออเออซ้ายอีกเนี่ยผมผมนั่นแหละเออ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  ไป
เป็นไง
โอ้ยเอ้าว้าวว้าวว้าว
เอา
โอ้ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยนะฮะพลังมันมหาศาลเลยกัน
เออแปลกดี
ฝากคิดถึงอาจารย์คงด้วยนะ
ได้ครับ
ฝากกราบท่านด้วยนะ
ครับ
โอ้ อ้าวคะแนนของเราเป็นอย่างไรแล้วแต่นะฮะจะเหลือเพียงคนเดียวนะครับชิโร่จิรัน Sunshine Day
รอบนี้สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
ห้ามแพ้ชนะ
คะแนนเป็นไงคะ
นำเลือกก่อน
เอาอันนี้ค่ะ
โอ้โหอย่าเพิ่งดึงนะสองหนุ่มมองหน้ากันเลยครับใครจะเลือก
สาม
อันนี้ละกันผม
ก่อนพี่
อ๋อดึงตรงไหนเอาตรงนั้น
นี่ผมว่าอันนี้แล้วกันครับ
ใครยาวตัวชนะดึงเลยครับปึ๊บ
หนึ่
ดึงเลย
ง
ปึ๊บปึ๊บดึงได้เองไหม
ดึงได้อีกไป
ใครยาวตัว
อ้าวน้องแพรเข้ารอบไปเล
ครับผ
ย
ม
วันนี้ขอบคุณสองท่านนะคะคุณไอซ์และคุณแจ๊สค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งล้านรออยู่นะคะจับให้ได้
ขอบคุณสองหนุ่ม ขอบคุณครับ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 
Sunshine สีส้มเท่านั้นบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนมอบหนึ่งล้านเลยนะคะ
หนึ่งล้านเลยนะครับโลกที่หนึ่งนะครับซันชายลุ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 ย
ลูกที่หนึ่งค่ะ สีส้ม
น้ำเย็น
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเออถูเลยถูเลยเออให้ลงมามีตังช่วยด้วย
ซันชาย ลูกแรกซันชาย
ถูมาเลยออกมาเป็นโอ้นะครับลูกที่สองซันชาย
วับ ดาวราหูค่ะ
ซันชายน้อยจับไว้ปั๊บเอ้
ซันชาย
ลูกที่สามซันชาย
ซันชายค่ะ
ปั๊บปั๊บเอ้
ลูกที่สองค่ะซันชายค่ะ
ดีมากดีมาก ลูกที่สี่ครับซันชายปั๊บ
วับวับ
ปั๊บ โอ้ ไปลูกที่ห้าครับซันชายเอ้าโอ้
ค่ะ
มาปิดท้ายสุดท้ายแล้ว
ค่ะอีกลูกนึงค่ะ
Sunshine ลูกที่หก
ลูกสุดท้ายแหมได้มาพอดีเลยอ่ะ
ยังได้ครึ่ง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  Sunshine ก็อย่างนี้แหละ
น้องแพรรับไปทั้งหมด สามหมื่น ค่ะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณน้องแพรและก่อนจากกันต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะวันวันเซเว่นเครื่องประดับนาดาและรองเท้าชาแอนคิดค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเป็นแรงใจทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์นะครับชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day
Sunshine